สวัสดีครับวันนี้ เรามาตกปลา เกาหลีขัดเหลือเกินขัดจังหวะในการพูด นะ ไม่อยู่สักที
ติดไปแล้ว
เมื่อจะหยุดเรียก เนี่ยยายเกาหลีไม่รู้ทำอะไรนุ่นพากันเรียกกันตายายสองคน
ไกลแบบอยู่ใกล้แบบนั้นแหละ
วันนี้เรามาตกปลาครับ เขาเรียกนะใช่ จะได้ตกปลาเลยนะ เหยื่อปลอมเนาะ เหยื่อปลอมใช่ไหม จะมาตกปลาแบบเหยื่อปลอมนะครับ ตอนนี้ตกได้ประมาณครึ่งชั่วโมงไม่มีวี่แวว เปลี่ยนเป็นปลากาดีกว่า นี่ โหดไม่โหดดูนี่ไว้คันเบสเนี่ย
ลงทุนเกือบแสน
คันเบสยังแพงอะ แต่มาตกปลากา
ไอ้ตรงนู้นน่ะไอ้ต้นน้ำที่มันผมว่าที่นั่นมันตีกัดดีนะ แถวต้นน้ำนั่นน่ะ
มันจะอยู่น้ำเลย ไปแล้ว หลุด
ใส่ปุ๊บกินปั๊บ
ตัวใหญ่เมื่อกี้นะ เกี่ยวไม่อยู่เลยนะดูน้ำนะ เอาละวะ ขออีกทีให้
ใส่ปุ๊บกินปั๊บ นั่น นั่น หลุด
หมดคมแล้วเนาะ
หลังจากเลิกงานครับ
มาแล้ว
ตอนนี้ก็
วันนี้เลิกงานกลับมา อันนั้นมีแววจะมาแล้วเนี่ย
เราเบียร์เพียบ เอาบรรยากาศในวันนี้
เฮ้ยติดแล้ว
เนี่ย
ติดแล้ว ตึกแล้ว
เงียบของซันเงียบอยู่
เสกก่อนเพียง
นี่ดิ ลงปุ๊บกินปั๊บ
ส่งสัญญาณให้มัน
ปลากาแม่งหิวจัดเห็นไหม นี่ เห็นไหมนี่ มีพลาดที่ไหนเล่าเนี่ย
น่ารักเหลือเกินตัว
ปลาน่ารัก
โอ้โหแล้วตัวเล็กด้วยนะกินลึก
มันกินแบบลอยลอย
สายทอดกรอบเอาไหม
อ๋อใช่ กำลัง
เอาขึ้นไหมเอาปลายมันขึ้นไป ปลายมันขึ้นไปเยอะๆเลย
ดูท่าแล้วได้ใส่บ่อยใช่ไหม
เหยียบเลยเดี๋ยว
ที่เรียกมา
ดูนี่นะดูนี่นะ
ถ้าไม่ลงตีใต้ดินดูโอ้ยนี่คิดดีกว่าไหม
ใส่ปุ๊บกินปั๊บ นี่
ดึง
ใส่ปุ๊บกินปั๊บ มันเรียกกันแล้วเหรอ
เอ้า
มันหลุด
ตัวเบ็ดเริ่มไม่คมแล้ว หลายตัวแล้ว เอาใกล้ๆเลย
นี่ครับถุงปลา
ตัวใหญ่เลย
ก็ไว้ใส่หอมใหญ่มาใส่ปลา
จริงๆ เนี่ยเราน่านั่ง เล่นตัวนั้นเนาะ
โอ้โหอย่างน่ารัก
ตัวตะกี้หลุดไม่ออกไหม
อย่างน่ารัก
ตัวกรอบเลยตัวนี้
กี่โมงนะครับตอนนี้
เปรียบมุมนี้ดีเหรอ โอ้โห <laughs> อย่างน่ารัก <laughs> เห็นไหม
โคตรแข็งแรงเลย
อย่างน่ารัก ปลาน่ารัก ตอนมาโหขับรถใหญ่มาอย่างเท่
ขับรถตู้มาอย่างดี
เพื่อหวังที่จะไอหวังปลาอะไรวะ
แวบแวบ
ปลาแบ็ก
ปลาแบด
ปลาแบ็ก
ปลาแบดปลาใน
สุด
ปลาชะโดอย่างเงี้ย
ไม่เอาครับ
ไม่เอาเราไม่เล่น
เราเปลี่ยนป้ายแล้วครับ
<laughs> เราไม่เล่น ปลาน้ำมันเราไม่เล่นแล้วเราเลิก ดู นั่นเล่นกันอยู่นี่แหละความบอ
หนักชิบหายเลยคันเบ็ด ถอดลอกได้ไหมตอนนี้
คำเบยำแพง
โอ้
เนี่ยคำเบยำแพงเป็นไง เนี่ย โอ้โห
ไงบอกแล้วเหลือแต่ไส้เนี้ยหมดแล้ว
อันเนี้ยดีมาหน่อยหนึ่ง <laughs>
ถ้าทำนี่ขยี้เลยเอาตัวขยี้ แล้วมาแล้ว
ตั้งขึ้นตั้งแรงตั้ง
ใส่ปุ๊บ
ติดปั๊บ
นั่น เห็นไหม แม่งหิวจัด
กินให้ได้ตัวเบ็ดยุงล่างแหละ
นอนตั้งสูงกว่านี้
จากตัวเบ็ดดู
โอ้ นู่นนกกระยางมันจะลงไปจิกปลานะเจน
นอนตั้งสูงกว่านี้ไหม
นกกระยางจะลงไปจิกปลา
จากตัวเบ็ด
<laughs> ตะขอเปลี่ยนเป็นโอ้โห100 เท่าอ่ะ
ไซส์น่ารักเลย
ถ้าใครอยู่ในเกาหลีนะครับเนี่ย เนปจูน อันนี้อะไรวะ
มาแล้ว
อะไร คืออะไร
น่าจะปลาเข้าพี่
อะไรวะ โอ้โห
ปลาใหญ่
ตอนนี้
ไม่มี
โอ้โห
ปลาวิ่งชนนี่
วิ่งชน ตาข่ายใหญ่เบ้อเร่อ
อิ่มหมดแล้วมั้งเนาะปลาอะไร
อันนี้สงสัยเนี่ย ตะกร้อตรงนี้ตะกร้อผืนนี่ ที่ปลามาวิ่งชนมันเป็นปลาตาบอด
ดูเราไปเอาโฟมมามัดดิ
โฟมอยู่ไหนฮะ
มัดใหญ่ๆเลยมัดให้มันลอยอ่ะ
อ๋อ
โฟมลอยเลยให้มันลอยไปแหละ แป๊บเดียวโฟมอ่ะ
โอ้นี่สายใหญ่สายใหญ่ โอ้โหดู นี่ ฝีมือ
พี่ชายตัวใหญ่เนี่ยไปทำอะไรนะเป็นนึ่งหรือไปอะไรนะพี่บอก
ทอดปลานี่ต้องทอดกัน นึ่งไม่ได้ กระดูกมันแข็ง